สวัสดีครับ ผมวรัตภพรัชตะนามวงศ์นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า The First Step to Make Money Online นะครับหรือแปลง่ายๆก็คือบันไดขั้นแรกของการหาเงินออนไลน์นะครับซึ่งคอร์สเนี่ยครับจะเป็นคอร์สที่สอนให้คุณ ได้เข้าใจนะครับบันไดขั้นแรกจริงๆนะฮะของการเรียกว่าหาเงินออนไลน์นะครับ ปัญหามันอยู่นี่ฮะ บางทีเนี่ยตอนที่คุณเล่น นะเล่นออนไลน์อยู่นะครับคุณจะเล่นแพลตฟอร์มอะไรก็แล้วแต่เช่น Facebook เล่น YouTube เล่น TikTok เล่น Line หรือว่าเล่น Instagram เล่น Twitter เนี่ยบางทีคุณแค่ ดูไงนะครับซึ่งการดูเนี่ย มันไม่ใช่การหาเงิน ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะเริ่มหาเงินเนี่ยคุณจะต้องก้าวบันไดขั้นแรกให้ถูกต้อง ถูกไหมฮะถ้าเกิดอยู่ดีคุณกระโดดไปครับกระโดดไปนู่นเลยปั๊บโอ้ยสงสัยไปขั้นนี้มั้งแน่นอนว่าเราข้ามขั้น นะครับมันก็อาจจะมีการล้มได้นะครับหรือถ้าเกิดผมพูดง่ายๆก็เหมือนการ ติดกระดุมฮะติดกระดุมเสื้อของเราอะครับอันนี้ก็อาจจะไม่ต้องอธิบายเยอะนะฮะ คุณเคยติดกระดุมผิดหรือเปล่าครับ ติดจากเม็ดที่2มาเป็นเม็ดที่1อะไรเงี้ยมันจะเบี้ยวไปหมดเลยนะจะติดถูกทั้งหมดสุดท้ายก็เบี้ยว ถูกไหมฮะมันก็เอียงไปหมดเลย นะครับ คอร์สนี้ จะแก้ปัญหาเรื่องอย่างเงี้ยครับ บางทีคุณไม่รู้ว่าแล้วมันเริ่มยังไงนะ หรือบางทีฮะ คุณอาจจะทำมาแล้วด้วยนะฮะบางท่านอาจจะทำมาแล้วปีหนึ่งบางท่านอาจจะทำมาแล้ว 3-4 ปี ก็ทำไมไม่สำเร็จสักที ตกลงมันยังไงกันแน่เนี่ยหาเงินออนไลน์ฉันมาถูกทางหรือเปล่า นะครับคอร์สเนี่ยครับ เป็นคำตอบเลยนะครับเพราะว่าถ้าคุณติดกระดุมเม็ดแรกถูกต้องหรือก้าวขั้นแรกได้ถูกต้องก้าวต่อไปมันก็จะถูกต้องทั้งหมดไงฮะโอเคนะครับน่าจะพอเข้าใจกันแล้วยังไงก็กดลงทะเบียนกันได้นะครับหรือจะอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดนึงที่เป็นข้อความด้านล่างเลยก็ได้ครับ